สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ฮิดิลิน ดิอาซนักกีฬายกน้ำหนักหญิงได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟิลิปปินส์ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และยังเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของฟิลิปปินส์นับตั้งแต่ได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมมา 97 ปี และสื่อฟิลิปปินส์ได้ตั้งคำถามว่าฟิลิปปินส์พร้อมแล้วหรือยังที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ไทยแลนด์ในกีฬายกน้ำหนัก อย่างที่พวกเราทราบว่าในโอลิมปิกครั้งนี้ไม่มีนักกีฬายกน้ำหนักจากไทยแลนด์ เพราะสหพันธ์กีฬายกน้ำหนักนานาชาติ หรือ IWF สั่งแบนไม่ให้พวกเขาเข้าร่วมในการแข่งขันใดๆ เป็นเวลา 3 ปี ซึ่งผลงานของนักกีฬายกน้ำหนักจากไทยแลนด์ในโอลิมปิกเกมครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2000 ถึงปี 2016 สามารถคว้าเหรียญทองได้ 4 เหรียญ เหรียญเงินได้ 2 เหรียญ และเหรียญทองแดง 7 เหรียญ จากเพจข่าวมานิลาบูลิติน ก็มีชาวฟิลิปปินส์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยดีอาร์ตขอบคุณที่สร้างชื่อเสียงและเกียรติยศให้กับฟิลิปปินส์ ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทและการทำงานหนักของคุณ มันคือแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับชาวฟิลิปปินส์ ขอบคุณอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไป ผมหวังว่าต่อไปนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาฟิลิปปินส์คงจะให้ความสำคัญและสนับสนุนกีฬายกน้ำหนัก เพราะนี่คืออีกหนึ่งประเภทกีฬาที่จะนำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวฟิลิปปินส์ ผมภูมิใจในตัวคุณดีอาร์ตคอมเมนต์ต่อไป หวังว่าโอลิมปิกเกมครั้งหน้า สมาคมกีฬายกน้ำหนักฟิลิปปินส์จะได้เหรียญทองมากกว่านี้ และก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียน แทนที่ไทยแลนด์ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ เราชิงเหรียญทองกับจีน และเราก็เป็นผู้ชนะ มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับกีฬายกน้ำหนัก ฝึกซ้อมและพัฒนาให้มาก เพราะโอลิมปิกเกมครั้งหน้า ไทยแลนด์พวกเขาจะกลับมาแล้ว หลังจากพ้นโทษแบน คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยดีอาร์ตในที่สุดฟิลิปปินส์ก็ได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้ว หลังจากที่รอคอยมา 97 ปี คอมเมนต์ต่อไป ไทยแลนด์เป็นเจ้าเหรียญทองโอลิมปิกในประเภทกีฬายกน้ำหนักของย่านอาเซียน จงมองไทยแลนด์เป็นเป้าหมายและก้าวผ่านให้ได้ คอมเมนต์ต่อไป เหรียญทองโอลิมปิกจากกีฬายกน้ำหนัก ดีอาร์ตคุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนเป็นอย่างมาก และคุณสมควรได้รับเกียรติและรางวัลอันทรงคุณค่านี้ ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยดีอาร์ตคุณทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชาวฟิลิปปินส์ได้ดีมาก คุณทำให้ชาวโลกเห็นประเทศของเราบนแผนที่โลก คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยดีอาร์ตตอนนี้สมาคมยกน้ำหนักของไทยแลนด์คงกำลังนั่งมองและเฝ้าติดตามคุณอย่างแน่นอน เพราะต่อไปคุณจะสร้างปัญหาให้กับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ซีเกม เอเชียนเกม หรือโอลิมปิกเกม คอมเมนต์ต่อไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้านักกีฬายกน้ำหนักของไทยแลนด์ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผลมันจะออกมาแบบนี้ไหม แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับดีอาร์ตและชาวฟิลิปปินส์ทุกคนรวมทั้งฉันด้วย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ เพราะฉะนั้นสมาคมกีฬายกน้ำหนักของฟิลิปปินส์ต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะไทยแลนด์พวกเขาจะกลับมาแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยดีอาร์ตและต่อไปนี้ไทยแลนด์คือคู่แข่งอันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์ในย่านอาเซียน ทั้งมวยสากลสมัครเล่นและยกน้ำหนัก คอมเมนต์ต่อไป ขอพระเจ้าจงอวยพรและคุ้มครองคุณ เราภูมิใจมากกับเหรียญทองโอลิมปิก ซึ่งเป็นเหรียญแรกในประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์ขอบคุณมากดีอาร์ตตอนนี้คุณเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อไป ยินดีด้วยดีอาร์ตหน้าที่ต่อไปของคุณคือ สร้างนักกีฬายกน้ำหนักรุ่นใหม่ขึ้นมา และพัฒนาไปเทียบเท่าไทยแลนด์ให้ได้ คอมเมนต์ต่อไป รอหน่อยนะไทยแลนด์ อีกไม่นานพวกเราฟิลิปปินส์จะขึ้นไปหาพวกคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยดีอาร์ตคุณทำได้ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อไป เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก ที่ฟิลิปปินส์ได้เหรียญทองโอลิมปิกจากกีฬายกน้ำหนัก แถมยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย เพราะสิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ ถ้าฟิลิปปินส์จะได้เหรียญทองโอลิมปิก น่าจะเป็นกีฬามวยสากลสมัครเล่นมากกว่า ขอบคุณมากดีอาร์ตแล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ ต่อไปกีฬายกน้ำหนักจะเป็นกีฬาที่มีความคาดหวังมากที่สุด ในการลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกทุกๆ ครั้ง คอมเมนต์ต่อไป เธอได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟิลิปปินส์แล้ว ตั้งแต่ปี 1924 เกือบศตวรรษของการรอคอยเหรียญทองโอลิมปิก มันได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยการล้มยักษ์จีน คอมเมนต์ต่อไป จงรักษาเนื้อรักษาตัวเอาไว้ให้ดี เพื่อไปป้องกันแชมป์ในโอลิมปิกเกมครั้งหน้า อย่าลืมว่าไทยแลนด์พวกเขากลับมาแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ว้าว เหรียญทองโอลิมปิกเกมเหรียญแรก เกิดขึ้นในยุคของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ เป็นเรื่องดีที่วิเศษมาก ขอแสดงความยินดีด้วยดีอาร์ตขอให้คุณและชาวฟิลิปปินส์จงเจริญ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ฉันว่าการที่ดีอาร์ตสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมได้ ไม่น่าจะเกี่ยวกับดูเตอร์เต้นะ แต่ถ้าจะเกี่ยวก็นิดหน่อย คอมเมนต์ต่อไป ดิอาซคุณเป็นคนจุดประกายความหวังสำหรับนักกีฬาที่ต้องการสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ คงจะมีเยาวชนฟิลิปปินส์อีกมากมายที่หันมาเล่นกีฬาชนิดนี้ คอมเมนต์ต่อไป รัฐบาลควรจะเพิ่มงบประมาณให้กับสมาคมกีฬายกน้ำหนัก เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของนักกีฬา เริ่มจากทัวร์นาเมนต์แรกซีเกมที่เวียดนาม ถ้าสามารถผ่านไทยแลนด์ได้ โอลิมปิกเกมคุณก็สามารถไปได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อไป ต่อไปนี้การได้เหรียญรางวัลจากกีฬาโอลิมปิกเกม ไม่ได้เป็นเรื่องไกลเกินเอื้อมของชาวฟิลิปปินส์อีกแล้ว ขอบคุณมากดิอาซมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณมากดิอาซคุณทำให้หัวใจของชาวฟิลิปปินส์ชุ่มชื้น ถึงแม้พวกเราจะเจอโคโรนาไวรัสเล่นงานอย่างหนัก แต่ก็ยิ้มและมีความสุขได้ นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ